ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะ แชร์ข่าว
ห้า อาการเตือนผู้หญิงก่อนหัวใจวายหนึ่งเดือน สัญญาณอันตรายที่มักถูกมองข้าม ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า ผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงที่จะมองข้ามสัญญาณเตือนโรคหัวใจวาย ซึ่งอาจเพิ่มโอกาสเสียชีวิตได้ แม้ว่าอาการเจ็บหน้าอกจะเป็นสัญญาณที่หลายคนคุ้นเคย แต่ยังมีอาการอื่น ๆ ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก และมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโรคทั่วไป ทำให้ชะลอการไปพบแพทย์ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Circulation พบว่า ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยรายงานว่ามีอาการท้องอืดหรืออาหารไม่ย่อยในเดือนก่อนเกิดหัวใจวาย โดยกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าร่วมการศึกษา ระบุว่ามีอาการผิดปกติล่วงหน้า แม้ว่าอาการท้องอืดมักไม่เกิดขึ้นระหว่างหัวใจวายจริง ๆ ข้อมูลจาก เอ็น เอช เอส อธิบายว่าอาการอาหารไม่ย่อย dyspepsia คืออาการปวดหรือไม่สบายบริเวณท้องส่วนบน หรือปวดแสบกลางอก heartburn งานวิจัยนี้จึงมีเป้าหมายเพื่อให้เห็นภาพอาการของโรคหัวใจในผู้หญิงได้ชัดเจนขึ้น และช่วยให้แพทย์กับประชาชนทั่วไป ไม่มองข้ามสัญญาณเหล่านี้ งานวิจัยชี้ผู้หญิงถูกวินิจฉัยโรคหัวใจผิดพลาดบ่อย นักวิจัยระบุว่าการอธิบายอาการหัวใจวายที่ใช้กันในปัจจุบัน มักอิงจากผู้ชายผิวขาววัยกลางคนทำให้เกิดความเข้าใจที่แคบและคลาดเคลื่อน ส่งผลให้ผู้หญิงจำนวนมากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ทั้งที่การศึกษาพบว่า แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิง มีอาการเตือนหลายอย่างก่อนหัวใจวาย ห้า อาการเตือนล่วงหน้าก่อนหัวใจวายหนึ่งเดือน หนึ่ง อ่อนเพลียผิดปกติ สอง นอนหลับยากหรือนอนหลับไม่สนิท สาม หายใจถี่หรือหายใจสั้น สี่ อาหารไม่ย่อย ห้า วิตกกังวล อาการที่เกิดขึ้นขณะหัวใจวาย หนึ่ง หายใจถี่ สอง รู้สึกอ่อนเพลีย สาม อ่อนเพลียผิดปกติ สี่ เหงื่อออกเย็น ห้า วิงเวียนศีรษะ มูลนิธิหัวใจแห่งสหราชอาณาจักร หรือ บี เอช เอฟ ระบุว่าผู้หญิงมีโอกาสถูกวินิจฉัยโรคหัวใจผิดพลาดมากกว่าผู้ชายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น การตระหนักถึงสัญญาณเตือนล่วงหน้าจึงสำคัญอย่างยิ่ง วิธีลดความเสี่ยงโรคหัวใจวาย หนึ่ง ออกกำลังกายเป็นประจำ เพื่อเพิ่มพลังงานและคุณภาพการนอนหลับ สอง ควบคุมน้ำหนักและเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สาม จำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน สิบสี่ หน่วยต่อสัปดาห์ สี่ เลิกสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกชนิด ห้า ควบคุมความดันโลหิต คอเลสเตอรอล และระดับน้ำตาลในเลือด อาการเตือนหัวใจวายในผู้หญิงมักแตกต่างจากผู้ชาย และบางครั้งถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโรคทั่วไป การรู้จักสัญญาณล่วงหน้า เช่น อ่อนเพลียผิดปกติ หายใจถี่ หรืออาหารไม่ย่อย จะช่วยให้เข้ารับการรักษาได้ทันเวลา ลดความเสี่ยงหัวใจวายเฉียบพลัน และปกป้องสุขภาพในระยะยาวค่ะ